โมงปุ๊บเราต้องเลิกเพราะว่า
ไม่มีแบบขออีกเกมหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่า3 โมงเราจะปิด เพราะว่า3 โมงครึ่งเราต้องขึ้นตึกไปอาบน้ำอาบท่า
ต้องเตรียมขึ้นตึก ครับ
เย็นมาสรุปโค้กเบิกไป2 ล้านแต่โค้กมีชิปเมื่อคืน4 ล้าน
ถ้ากับว่า
ถ้ากับโค้กได้2 ล้านโค้กต้องเอาแค่1,900,000เพราะว่าน้าจะต้องหัก100,000ร้อยละ5 บาทล้านละ50,000นะ
แต่ตอนให้ไปไม่เก็บ
ไม่เก็บ
แต่ตอนนี้แหละเนี่ยที่สำคัญเลยในส่วนที่น้าหมูจะได้ตรงนี้
ใช่ ใช่คนเสียเราไม่เก็บแล้วเราให้โอกาสว่าคนเสียต้องโอนไม่เกิน3 ทุ่มแต่คนได้เนี่ย5 โมงครึ่งเช็คตังค์ได้เลยว่าเงินเข้าแล้ว
โอ้โหนี่นะถึงบอกว่าหน้าเสือของน้าหมูนี่คือว่าไม่เป็นโลโก้คือว่าไม่มีเสียแน่นอน
มันเป็นมาตรฐานมันเป็นอย่างนี้ จะได้กี่ล้านก็จ่าย
ได้ เป๊ะตรงต่อเวลาแน่นอน
5 โมงครึ่งไม่เกินเช็คเงินได้เลย
โอ้โหนี่นะ นี่นะฮะมันเป็นที่มาที่ไปของการที่โต๊ะสนุกเข้าไปยังไงบางคนเนี่ยผมถึงบอกว่าผมก็งงกันผมมาแบบว่าอยากจะรู้เหมือนกันนะในการที่ผมมาถ่าย EP น้าหมูเนี่ยอยากรู้เรื่องเดียว